ครับ ต่อจากชั่วโมงก่อนนะครับ ชั่วโมงก่อน สัปดาห์โน้นที่เรา เขียนผังงานนะครับ โปรแกรมคำนวณหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ต่อไปเราก็จะเข้าสู่กระบวนการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งภาษาที่ เราจะต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมในภาคเรียนนี้ก็คือภาษา C นะครับ ตัว Editor ของภาษา C เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับที่เราสามารถเขียนโปรแกรมได้ ก็ อยู่ในเครื่องเรามีอะไร เดี๋ยวครูดูก่อน มี Dev C นะครับ มี Dev C กับ Turbo C ก็น่าจะ 2 ตัวนี้แหละที่ครู บันทึกคลิป วิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งนะครับ ให้พวกเราดู คลิปก่อน ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมก็กลับไปดูคลิปก่อน แล้วก็ทำตามนะครับ เราจะใช้ Turbo C คือตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Dev C ก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง2ตัว แต่เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เราไปดูว่า ตัวผังงานที่เราเขียนผังงานไว้นะครับ เราจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับ เขียนโปรแกรมตาม step เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบการทำงานนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงนี้ครูจะใช้ Dev C นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ Dev C Dev C พัดพัด แล้วก็ไฟล์แล้วเลือก new source file นะครับ คราวนี้กลับไปดูว่า step แรกนะครับ เริ่มต้นประกาศตัวแปร ตัวแปรที่ประกาศมีอยู่3ตัวนะครับ ก็คือความสูง ความยาวฐาน แล้วก็พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเวลาประกาศตัวแปรเนี่ย เราจะต้องประกาศตัวแปรให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแปรจะเป็นชื่อภาษาไทยไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วน head include class library ก่อนนะครับ include class library 2 ตัวนะครับ คือ stdio.h กับ conio.h constant นะครับ conio.h จากนั้นก็ ฟังก์ชัน main นะครับ คืนค่า int main แล้วก็ปีกกาเปิด เปิด scope ครับ ประกาศตัวแปร 3 ตัว นะก็คือความสูง ความยาวฐาน แล้วก็ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม ครูจะประกาศตัวแปรทั้ง 3 ตัวเป็น float ทั้งหมดนะครับ Float ตัวแปรความสูงครูจะใช้ height นะครับ ความยาวฐานครูจะใช้ base นะครับ แล้วก็พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็ใช้ area นะจบด้วย semicolon ภาษา C เป็นภาษา semicolon นะครับ ต้องจบ statement จบคำสั่งด้วย semicolon ทุกบรรทัดนะ คราวนี้พอประกาศตัวแปรเสร็จนะครับ ไปดู step ต่อไป ประกาศตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ ก็รับค่าเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปร 2 ตัวนะครับ คือความสูงกับความยาวฐาน การรับค่าเราจะเก็บทีละตัวนะครับ เก็บความสูงก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับค่าเนี่ย เราต้องแสดง text label ออกมาหน้าจอก่อนนะครับ แสดง text label ออกมาทางหน้าจอ ให้ user เขาได้เห็นว่าเขาจะต้องกรอกค่าอะไรเข้ามานะครับ คำสั่งที่ใช้ในการ แสดง text label ออกมาทางหน้าจอก็คือคำสั่ง printf นะครับ แล้วก็ครอบด้วย double quote นะครับ แล้วก็บอกว่า input height ความสูง ครับ แล้วก็ใส่ semicolon หรือเครื่องหมายเท่ากับก็ได้ เป็นช่องว่างนะครับ ไว้ให้ user ได้กรอกตัวเลขเข้ามา จบ statement คำสั่งนี้ด้วย semicolon เช่นเดียวกัน ถัดจากนั้นก็เก็บค่านะครับ เก็บค่า scan f เก็บค่าตัวเลขที่กรอกเข้ามาเนี่ย เก็บไว้ในตัวแปรที่เก็บความสูงนะครับ นั่นก็คือตัวแปรชื่อ height นะครับ เก็บด้วยเปอร์เซ็นต์ f นะครับ เพราะเราประกาศตัวแปรเป็น float นะ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บต้องเก็บด้วยเปอร์เซ็นต์ f นะครับ เก็บเปอร์เซ็นต์ f ที่ตัวแปร height ampersand height อย่าลืมเครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมาย and เครื่องหมาย ampersand ใส่เพื่อระบุตัวแปรที่เราจะจัดเก็บข้อมูลเข้าไปไว้ในตัวแปรไหนนะครับ ก็ใส่ ampersand ตัวแปรนั้นนะครับ แล้วก็จบ semicolon อันนี้คือรับค่าความสูง ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องรับเข้ามานะครับ ก็คือความยาวฐาน ความยาวฐาน ซึ่งเราประกาศในตัวแปรว่า base นะครับ เราประกาศในตัวแปรความยาวฐานเนี่ยว่า base เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะรับค่านะครับ ซึ่งก็เหมือนกันก่อนที่จะ รับค่าตัวแปรนะครับ ก็ กำหนด text label ด้วยว่าให้ user เขากรอกตัวเลขอะไรเข้ามานะครูจะบอกว่า input base กรอกความยาวฐานเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็เก็บค่า scan f %f แล้วก็ระบุตัวแปรที่เราจัดเก็บนะครับ ampersand base เก็บค่าไว้ในตัวแปรชื่อ base เก็บค่าต้องใส่เครื่องหมาย ampersand นะครับ แต่ถ้าเป็นการแสดงค่าไม่ต้องใส่นะครับ คราวนี้พอเรารับค่า height ความสูง แล้วก็รับ base นะความยาวฐานเสร็จ step ต่อไปทำอะไรนะครับ รับค่าความสูง แล้วก็ความยาวฐานเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นการคำนวณค่านะครับ การคำนวณค่าเนี่ยผังงานที่ครูเขียนไว้ก็คือคำนวณจากสมการพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 0.5 คูณความสูงคูณความยาวฐานนะครับ บางคนอาจจะใช้เศษ1ส่วน2ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ตอนนี้ครูใช้ 0.5 นะครับ ตรงนี้เราจะคำนวณด้วยตัวแปร area เท่ากับ 0.5 คูณความสูงก็คือ height คูณนี่ใช้ดอกจันนะครับ ใช้เครื่องหมายดอกจันแทนการคูณ 0.5 คูณความสูงก็คือ height นะครับ คูณฐานก็คือ base นี่แล้วก็จบ statement นี้ด้วย semicolon นะครับ อันนี้คือ step ที่ 4 นะครับ คือการคำนวณค่า ต่อจากนั้นก็จะเป็น step ที่ 5 นะครับ การแสดงผล การแสดงค่า ค่าที่เราจะแสดงผลออกมาเนี่ยก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับคำสั่งที่ใช้ก็คำสั่ง printf แล้วก็บอกว่า area เท่ากับคือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับเปอร์เซ็นต์ f ตรงนี้ก็ต้องระบุจุดทศนิยมนะครับ ที่เราจะแสดงค่าออกมา เราต้องการให้ตัวเลขมีกี่จุดทศนิยมนะครับ ก็ใส่จุดแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับครูจะให้มันมีจุด2ทศนิยมมีจุดทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ก็ใส่จุด2หน้า f เสร็จแล้วเราจะเอาตัวแปร area ออกมาแสดงตำแหน่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกตัวแปรที่จะแสดงผลด้วยคือ area นะครับ สังเกตดูว่า area เนี่ยเป็นการแสดงค่านะครับ area เป็นการแสดงค่า จะไม่มีเครื่องหมาย ampersand นะครับ อันนี้ข้อแตกต่าง การแสดงค่าไม่ต้องใส่ ampersand ข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นการรับค่าต้องใส่ คราวนี้เราจะเซฟข้อมูลก่อนนะครับ เซฟข้อมูลก่อน save หรือ save ได้ก็ได้นะครับ test 1 509 งานที่1 _509 ครูเก็บไว้ใน document นะครับ เก็บไฟล์นี้ไว้ใน document จำด้วยนะครับ เพราะเวลาเราจะส่งงานครูเนี่ย เราจะต้องกลับมาหยิบให้ถูกโฟลเดอร์ ไม่ใช่ว่าเก็บบันทึกแล้ว แต่ไม่ได้จำว่าบันทึกไว้ที่ไหน เวลาจะหาไฟล์แล้วก็หยิบไฟล์ส่งครูเนี่ยหาไม่เจอ แบบนั้นก็มีนะครับ บันทึกไฟล์ชื่อ test 1 _509 ก็คืองานที่ 1 ของม.5/9 นะครับ ก็เซฟปั๊บ โอเค คราวนี้ โปรแกรมที่เราเขียนยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ถูกนะครับ ยังไม่ได้คิดว่าจะส่งได้หรือถูกนะต้องดูก่อนว่ามันรันออกไหมคำถามคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับดูก่อนนะครับ execute แล้วก็เลือก run นะครับ จริงๆต้อง compile ก่อนนะ compile ก่อนถ้ามันไม่มี error นะครับ โอเคไม่มีนะครับ ก็รันได้เลยนะก็รันป๊อกในนี้ก็จะถามว่า input height ครูใส่สูง 4 หน่วยนะครับ ใส่เลข 4 enter ป๊อกคำถามต่อไปก็คือ input base ความยาวฐานครูใส่ 5 ก็คือสามเหลี่ยมตัวเนี้ยสูง 4 หน่วย ฐานยาว 5 หน่วยนะครับenter ป๊อกเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้เท่ากับ 10.00 ตารางหน่วยอันนี้คือผลของการคำนวณจากตรงนี้นะครับ area เท่ากับ 0.5 คูณ height คูณ base คำตอบน่าจะถูกแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ อยากจะรันดูคำตอบอีกก็ได้นะครับ ก็รันดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าสมมุติว่าครูใส่ความสูง 6 ความสูงของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยสูง 6 หน่วยนะครับenter ป๊อกความยาวฐาน 8 หน่วย สามเหลี่ยมที่มีความสูง 6 หน่วยนะครับ ความยาวฐาน 8 หน่วย จะมีพื้นที่กี่ตารางหน่วยenter ป๊อกมีพื้นที่ 24 ตารางหน่วยนะครับน่าจะถูกแล้ว น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกแล้ว คราวนี้ เราจะส่งยังไงนะครับ เราจะส่งงานครูยังไง การส่งเนี่ยเราจะต้องส่งมา 2 อย่างนะครับ ต้องส่งมา 2 อย่าง อย่างแรกคือไฟล์นี้นะครับ ไฟล์งานเนี้ยไฟล์ชื่อ test1_509.cpp เนี่ย ไฟล์นี้ต้องส่งนะครับ เมื่อกี้จำได้ไหมว่าเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เซฟไว้ที่ my document เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปหยิบเอาไฟล์ส่งครูเนี่ย ก็ไปหยิบใน my document นะครับหยิบใน document ไม่มี my คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่ต้องส่งก็คือผังงานนะครับ ก็คือตัวนี้ คือผังงานตัวนี้ เราจะใช้วิธีการแคปหน้าจอก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราทำงานอยู่ แล้วก็ส่งไปใน Google Classroom ก็ได้นะครับอ่ะครูใช้วิธีง่ายๆเลยนะครับ ใช้ Snipping โปรแกรมจับหน้าจอนี่แหละ ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ แคปเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการคือตรงนี้ นี่เราก็เซฟเลยครับ ไฟล์แล้วเลือกเซฟแล้วก็เก็บครูเก็บไฟล์ชื่อว่า test1_509เป็นงานที่1_509นะครับ ชื่อไฟล์เดียวกันนะครับ แต่นามสกุลมันคนละตัว ถือว่าไม่ซ้ำเสร็จแล้วก็เซฟปั๊บโอเค เรียบร้อย คราวนี้เราจะส่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องส่งกลับไปดูที่ document นะครับ นักเรียนก็ไม่นอนเนาะยังมีคนถามครูครูครับว่าไง ไฟล์ตรงนี้นะครับคือ test 1_509นะครับกับ ผังงาน คือ test 1_509 ตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับที่ต้องส่ง คราวนี้ไปส่งที่ไหน ไปส่งที่ Google Classroom นะครับ ไปส่งที่ Google Classroom ห้องเมื่อกี้509เนาะ5/9ก็เข้าไปที่วิทยาการคำนวณม.5/9นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูที่งานชั้นเรียน แล้วก็งานที่ 1 ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่งานที่ 1 แล้วก็ ดูงาน ตอนนี้เรายังไม่ได้ส่งงานอะไรเลยนะครับ ก็คลิกเพิ่มนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ แล้วก็ browse สองไฟล์นั้นนะครับที่ครูบอกว่าต้องส่งนะครับ อยู่ที่ document อันแรกคือ test 1_509 ที่เป็น cpp ตรงนี้นะครับ แล้วก็ open ป๊อกนี่ไฟล์แรกนะครับ ไฟล์แรก รอให้เขาอัปโหลดก่อน โอเค ต่อไปตัวที่ 2 ที่ต้องส่งนะครับ ก็คือผังงาน ผังงานนะครับ เพิ่มแล้วก็เลือกไฟล์ ตัวผังงานนี่เป็นรูปภาพนะครับ ที่ครูใช้โปรแกรม Snipping แคปหน้าจอเมื่อกี้นะครับ ก็ browse แล้วก็หาใน document เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า นี่ test 1นะครับ _509 ก็เลือกไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ open แล้วก็รอ ให้อัปโหลดเสร็จ โอเค เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มส่ง อัปโหลดแล้วต้องส่งด้วยนะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วไม่คลิกส่งเนี่ย สถานะบน Google Classroom เราเนี่ย ก็คือคนที่ยังไม่ส่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิกปุ่มส่ง แล้วก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่า ยืนยันไว้ส่ง 2 ไฟล์นี้นะครับ เรียบร้อย ถึงขั้นตอนนี้สถานะที่ในระบบเนี่ย ก็ถือว่าเราส่งงานแล้วนะครับ ก็รอให้ครูตรวจดูงานให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ render แล้วก็ส่งให้ในแชทนะครับ